กราบสวัสดี FC ทุกคนจ้า มื้อนี้น้องโดล้าจะพาไปเบิ่งอยู่ใต้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังกัน โทรศัพท์น้องโดล้าก็เริ่มสิได้เข้าฮ้านเข้าหอยแล้ว แมบๆๆ อยู่ทุกคน บ่ฮู้ว่าสิจักกะถ่ายนี่ก็จักกะแมบตายเลยก็บ่จัก ตรงนี้ก็ได้ อดถ่ายไปก่อนทุกคนเอ้ย ไป เดี๋ยวน้องโดล้าจะพาลงไป
ตามนั้น เบิ่งอยู่ใต้ โทรศัพท์มันบ่แม่นอันนั้นนี่ดอก มันกำลังสิถามหาเงิน
เพื่อเฮาจะได้โทรศัพท์ใหม่ก็ให้ FC บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ
เปิดได้
<laughs> เฮาจังสิได้เงินซื้อโทรศัพท์ อันนี้เฮาบ่มีเลยได้ อีหลีได้ FC บ่ซัพพอร์ตเฮา เฮาก็บ่ได้ได้
แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มัน
ถ้า FC ดูปูนาก็ฝากให้น้องโดล้าเด้อ จัก 400-500 ตื้มแถม
ตื้มก็บ่พอเลย โทรศัพท์แพงขนาดเลยได้
เก็บไว้ เก็บไว้ ลงไว้
โทรศัพท์มันก็
แพงแฮง ถือว่า
กับมือสองอะนะทุกคน สองมากับมันก็โดนแล้วเนาะ ที่เฮาถ่ายคลิปมามันก็ปีนึงละ
แม่นไผสงสารน้องโดล้าก็ช่วยเหลือเพิ่นแหน่เด้อ โทรศัพท์เพิ่นก็สิบ่ได้ละทุกคนเอ้ย
บ่ได้ซะบ่ได้ ค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือ ไปแปลง ยันเพิ่นสิไปแปลงอยู่นครพนมพุ้นบ่ได้
<laughs>
เก็บเงินก่อนว่ะ
เพื่อเอาเงินไปข้ามนครพนมนั่นละบ่
เก็บเงินไว้
ข้ามโขงก็เบิดละเงิน
<laughs> ถ้ามันเพแล้วก็เอาไว้อยู่เฮือนนี่ก่อน มื้อใดมีเงินจะไปแปลงอยู่นครพนม
บ่ได้ถ่ายเลยคลิปนั้น ไปเบิ่งว่า
มีแบบฮู้จักเลยว่าน้องโดล้า
วิถีชีวิตอยู่บ้านเฮานี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่
ไปแปลงก็ได้ บ่ได้ถ่ายก็อย่าแล้ว ปะอยู่เฮือนนี่แหละ
ไปเบิ่ง มื้อนี้แม่โดล้าก็สิเหลาขากระดุ้ง แต่ตัวเองบ่เป็นเหลาดอกทุกคนเอ้ย ให้ผู้อื่นเหลาให้ เพิ่งเพิ่น
อีกอัน เครื่องตัวหนึ่งกะมันกะถ่ายได้อยู่เนาะทุกคน แต่ว่าความจำมันน้อย แล้วกะกล้องมันมัว
มันบ่ได้
น้องโดล้าบ่ได้จับเลยหน่วยนั้นนะ จะได้ว่าบ่ได้หลิ้น บ่ได้จับ บ่ได้หยังเลยนะทุกคน แต่ว่าหน่วยนี้นี่มัน บางเทื่อน้องโดล้าตัดคลิปหาฮ้อน แล้วก็หน้าจอมันก็ขาวเลย บ่ได้ตัดบ่ได้หยังเลย มีแต่ปะไว้แล้ว แล้วมันก็เซาเองเลยทุกคนเอ้ย เซาแล้วเฮาก็จับมาตัดอีก
คันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เพ ถือว่าเฮาบ่ได้มีเงินถ่ายคลิปเลยแหละทุกคน เฮาบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่
ตอนเช้าเนาะ น้องโดล้าจับมาเบิ่ง เบิ่งโมง กะหน้าจอมันทางเทิงบ่อนใกล้ๆ กับกล้องมันน่ะ มันจะลายดำ บางทีก็ขาวแทรกลงมาไปเลย
สงสารเพิ่นเด้อ
คือแบบว่ามันตกหั้นนะ
สงสารลูกสาวผู้ข้าเด้อ สิบ่มีโทรศัพท์ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งละ
ไปทุกคนไปเบิ่งสาวโสดควัดถ่านกัน
ขากระดุ้งเฮาก็คือยังบ่ทันได้แล้ว
มื้อนี้ให้แม่มาเฮ็ดขากระดุ้ง แต่ว่าห้างนี่ยังบ่ทันเฮ็ด เฮ็ดแล้วบ่หรือยัง
ยัง น้ำยังขึ้นอยู่ ถ้าน้ำลงก่อน
สาวโสดควัดถ่านทุกคน ใผสนใจติดต่อมาได้เลย
อันเด้ เสี่ยวเอ้ย ลูกสาวโตว่าสาวโสดควัดถ่าน แม่นไผสนใจติดต่อมาได้เด้อว่า กะสาวโสดควัดถ่าน มันมีแต่คนควัดถ่านนั้น
<laughs> ບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ບ່າວໄທເດ.
ເປັນສອງສີເນາະ ຖ່ານອັນນີ້ ໂອ້.
ບໍ່ສົນໃຈຢາກໃຫ້ບ່າວໄທມາຂວັດຖ່ານຊ່ອຍບໍ່?
ອັນຂາວໆນັ້ນເປັນຫຍັງ?
ຂີ້ເຖົ້າ
ໄຟບໍ່?
ເປັນຂີ້ເຖົ້າ.
ອັນຂາວໆນະ.
ປາໂທ້.
ບໍ່ແມ່ນເນາະ ແຕ່ເກົ່າເຮົາກໍແນວນີ້ແຫຼະລ່າເອີຍ ຊີວິດເຮົາກໍດີກໍໄດ້ ເຮົາເຮັດນີ້ ໂອ້ຍ ພວກເຮົາເຮັດການ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເລີຍແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ນຳຖ່ານນີ້ມັນລຸແລ້ວກໍມາຖົມ.
ກາງຄືນກໍບໍ່ໄດ້ນອນນະ ນອນຍາມມັນຢູ່ ມັນລຸກໍໝົດ ໄໝ້ໝົດເລີຍ.
ໜຶ່ງມາກໍເບິ່ງມັນລຸ ສອງມາກໍເອົາໄມ້ລົງເຕົານີ້ລະ ຈູດ ຢ້ານມັນບໍ່ຕິດກໍພໍຢ້ານ ບັດຕິດແລ້ວພັດລຸ <laughs> ແລ້ວກໍມາຂວັດອັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ.
ຂວັດແລ້ວກໍມາຮ່າຍ
ຮ່າຍໃສ່ເປົາ ຫຍິບປາກເປົາ. ນີ້ລະ ຈັກລະປະໃສເນາະ ຕົວເອງເອົາໄປປະຫັ້ນເລີຍ.
ປະນີ້ແຫຼະ ຕອນນັ້ນນະ ນັ້ນເພິ່ນຈັບອອກຈາກຫັ້ນຊື່ໆ ເນາະ ກໍຂົນມາພຸ້ນຄືເກົ່າ.
ວັນນີ້ເຮົາກໍຈະມາເຮັດຂາກະດຸງເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍລົງມາ ພັດເພິ່ນຍັງຂວັດຖ່ານຢູ່.
ກໍຍ້ອນເຜົາຖ່ານນີ້ລະເບີ ຈະໄດ້ລົດຖີບໃຫ້ອີຫຼ້າ ໃຫ້ໂດລາໄປຮຽນປາງນັ້ນ.
ແຕ່ກີ້ຖ່ານມັນກໍບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍທຸກຄົນເດີ ເປົາ 8000 9000 ກີບ.
ດຽວນີ້ລະແພງແລ້ວຖ່ານ.
ເປົາ 8000 ເນາະ ແຕ່ກີ້. ດຽວນີ້ເປົາເທົ່າໃດລະ?
25.
25 ລະ. ນັ້ນນີ້ແຫຼະ ຂວັດແລ້ວກໍໄຟລຸກ.
ມັນບໍ່ມອດ ພີ່ເອົາດົນໃຫຍ່ໆນີ້ອອກ ໄດ ໄຟໃນຫັ້ນ.
ກໍລຸກລາບໆຢູ່.
ມັນດົນໃຫຍ່.
ໄດ້ແລ້ວປາຕຶກເຊົ້ານີ້.
ໂອ້ ກໍໄດ້ປາສອງໂຕ. ປາຫາງບໍ່ມີແລ້ວໂຕປານະ.
ຮ້ອນມື ຮ້ອນມືມັນງ່າຍນະ ຫາກະຫາກະມອດແລ້ວໄປຈັບ.
ຮະ?
ແມ່ນບັນຍາໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຫານັ້ນຫານີ້ຄືໄດ້ໜັງກັນ. ເຢັນແຫຼະ ອັນນີ້ແລ້ວແຫຼະ ເອົາກະນີ້ລົງມາລະ ຕາມເບິ່ງ ເ
ບໍ່ແມ່ນໄຟລຸກແລ້ວບໍ່ຫາທາງນະ ຄືວ່າທາງເຈົ້າອະ ເຫັນບໍ່? ນັ້ນ
ລຸກແລ້ວນີ້ນະ. ອັນນີ້ແຫຼະ ຫຼິ້ນກັບໄຟ ອັນນີ້ແຫຼະເຂົາເອີ້ນວ່າຫຼິ້ນກັບໄຟ.
ເກັບ 10 ເກັບ 20 ໄປ ພໍໄດ້ຊື້ເກືອເປັດແປ້ງນົວລະ.
ແຕ່ມັນກໍບໍ່ມີໄມ້ລະໄດ໋ ຖ້າມັນມີໄມ້ນີ້ເຮົາກໍເຮັດຄືກັນ.
ມຶງຫາໂພ
ເຮັດຖ່ານນີ້ກໍຖືວ່າເອົາອອກປຸບໄດ້ຂາຍປັບໂລດໄດ໋.
ດຽວນີ້ມັນອຶດແລ້ວເດ້.
ບໍ່ມີໄມ້ ເຮົາບໍ່ມີດິນ ເຮົາແລ້ວຄືກັນ ບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ກີ້ລະໄມ້ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າລາຄາບໍ່ແພງ.
<laughs>
ແຕ່ກີ້ເຮົາເປົ່າໃຫຍ່ໆ ແຕ່ວ່າ 8000 ກີບ ແຕ່ນີ້ກໍສ່ຳເກົ່າມັນນັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າລາຄາມັນຂຶ້ນ.
ທີ່ໂດລາກໍເຜົາຖ່ານ ນຳພໍ່ນຳແມ່ ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນກໍວັດຖ່ານຄືດຽວນີ້ນະນະ.
ກິ້ງໄມ້ລົງເຕົາ.
ໄມ້ໃຫຍ່ໃຫຍ່ນີ້ກໍໄດ້ກິ້ງລົງ ຈູດເຮັດນຳພໍ່ນຳແມ່ນີ້ໄດ໋.
ໄດ້ໂດລາໄດ້ ໄດ້ໂດລາໄດ້.
ເຂົາເຈົ້າມາເຫັນ ເຂົາເຈົ້າຈັ່ງວ່າ <laughs> ທາງເມືອງເຂົາເຈົ້າມາເຫັນ ໂອ້ ວ່າລູກສາວເຈົ້າເກັ່ງເນາະ. ອ້າວ ບໍ່ເກັ່ງກໍຈຳເປັນແຫຼະເນາະ ເຮົາບໍ່ມີກິນເດ້ ໄດ້ສູ້ຊົນມັນແຫຼະ.
ແຕ່ກີ້ເຮົາຈະເຮັດຢູ່ຫັ້ນເດ້ທຸກຄົນເດ້ ບ່ອນອັນກົກມະພ້າວແມ່ເຖົ້ານັ້ນລະ. ແຕ່ກີ້ເຮົາຢູ່ນັ້ນ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເຮົາຍ້າຍຂຶ້ນໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ແຕ່ກີ້ເຮົາເຮັດ ເຮົາກໍຊື້ໄມ້ເຂົາມາຂາຍໃຫ້.
ທາງພຸ້ນກໍຈີ້ມຫອຍຂາຍ ທາງພຸ້ນກໍໄດ້ <laughs> ເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດ.
ເຮັດໄປລະ.
ຍັງບໍ່ພໍ ມັນຝົນຕົກແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕັດມັນ. ຍັງເຮັດນຳຄາກະດຸ້ງ ຍັງ ໂອ້ຍ ເຮັດອະໄລແນວນີ້ ຫົວສັກລົງນີ້ເລີຍ ກົມອັນນີ້ ຫຶ ໂຕຊິສະໄປໃສ ສະເຮັດຫຍັງ ບໍ່ສະ ບໍ່ສະມັນແລ້ວ
ເອົາໄວ້ມາຄົນດຽວນະ
ຊິໄດ້ອີກກອງເດນີ້.
20 ກອງ. ທຸກຄົນ ດຽວໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເກັບຖ່ານກ່ອນເນາະ. ເບິ່ງກໍຄືຊິຍັງດົນເຕີບຢູ່ໄດ໋ ເຫັນໜ້ອຍໆນີ້ກະ ເພື່ອຊິຫາຍຊິຫຍັງແລ້ວກໍຊ່ວຍເດ້ ເພື່ອແລ້ວກະ
ຄວັດອອກແລ້ວລະປະຫັ້ນລະ ພຸ້ນລະຈັ່ງໄດ້ຫາຍ.
ມັນເຢັນພຸ້ນລະ.
ເຮົາໃຈດີພຸ້ນລະ ຈັ່ງກັບມາຫາມັນອີກ.
<laughs> ຕອນນີ້ຍັງໃຈຮ້ອນຢູ່ເນາະ.
ຕອນນີ້ຍັງຮ້ອນຢູ່ ໃຈບໍ່ດີເລີຍ ຄວັດອອກໃສ່ມັນ.
ໄປນັ່ງຊະກ່ອນ.
ໃຈດີພຸ້ນລະຈັ່ງອວຍມາໃສ່ມັນ.
ພໍດີຄ່ຳ.
ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າເຕົາອັນນັ້ນເດ້ ບໍ່ແມ່ນເຕົາໂພນ <laughs> ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກະ
ອັນນີ້ເຕົາຫຍັງ
ເຂົາເອີ້ນວ່າເຕົາຜີ.
ເຕົາຜີ.
ເຕົາຜີ.
ເອີ້ນຕາມພາສາບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ.
ຢ່າໄປໂຟກັສເດີ.
ຕາມພາສາບ້ານ.
ຖ້າເຕົາດິນເຂົາກໍເອີ້ນວ່າເຕົາໂພນນັ້ນແຫຼະ.
ມັນມີເຕົາຖ່ານ ເຕົາດິນ ເຕົາຜີລະ.
ມີເບິດໄດ໋ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນຊົນນະບົດຕາມຊົນນະບົດເວົ້າລະ.
ວ່າເອີ້ນແຕກຕ່າງກວ່ານີ້ກະຄອມເມັນໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຄຳວ່າເອີ້ນແຕກຕ່າງກວ່ານີ້ກະ ແຕ່ວ່າບ້ານນ້ອງໂດລາຈະເອີ້ນແບບນີ້. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຝາພັດລົມເນາະ <laughs> ເອົາມາເຮັດອັນນີ້
ຝາພັດລົມ ຝາພັດລົມເຮົາໃຫ້ດອກ <laughs> ມັນໃຜຊິເອົາໄປໃຫ້ສ່ຽວ ບໍ່ມີແລ້ວນະນີ້.
ແນວໃສ່ຖ່ານ.
ມີລູກສາວກັບລູກສາວເທວະດາເນາະສ່ຽວ.
ຍັງກິນເຂົ້າ ຍັງຊິລົງມາເຮັດຊອຍຢູ່.
ຕື່ນ.
ຂວັດເຮັດມາຮອດພີ້ພີ້ບໍ? ຂວັດມື້ລະໜ້ອຍເນາະ ກໍໄດ້ໄມ້ກ່ອນລະຂວັດກ່ອນ.
ໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ຈູດຫວາ? ຈູດ
ຈູດນະ.
ຈູດ ແຕ່ວ່າ
ຂວັດເຄິ່ງໜຶ່ງບໍນະ?
ເອີ ມັນໄໝ້ແລ້ວ ລະຂວັດກ່ອນ.
ເອົາໂຕຈັບແທ້ນັ້ນເດີ ກະຊິຄົນໃຫ້ໂຕ ໄດ້ດອກ.
ໄປ. ຈ້າງໃຫ້ເຮັດອັນຂາກະດຸງໃຫ້ບໍ່? <laughs> ບໍ່ມີໃຜເຮັດໃຫ້ແລ້ວລະ.
ເຮົາບໍ່ເປັນເດ້ສາ ຮັບຈ້າງແຫຼະ.
ອັນນີ້ຍັງວ່າແບບເກັບເອົາ ເຮົາແຮ່ງກະເຕັກສວນລະເຄິງເອົາ <laughs> ໜ້າດຳໜ້າ ອັນຂີ້ດິນນີ້ເຂົ້າດັງເບິດ.
ເກັບມັນເຕັມຈະດີແລ້ວບັດນີ້.
ຢ້ານຈະໜັກ.
ໂອ້ຍ
ທຸກຄົນ ດຽວປິດຄລິບກ່ອນນີ້ ກ້ອງອັນເລີ່ມແມບໆໆແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ປິດກ່ອນເດີ. ປາໂທ້ ເຮັດເປັນຢູ່ບໍ່ເນາະນີ້ເນາະ?
ເລົ່າຖ້າເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວລະ.
ຄືມາເຮັດຄືແທ້ວະ.
ເລົ່າຖ້າເພິ່ນໄດ້
ຄືມາເຮັດຄືແທ້ວະ.
ເລົ່າຖ້າມັນນ້ອຍ ເຂົ້າຖ້າເພິ່ນ. ເພື່ອເພິ່ນມາເລົ່າແລ້ວມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເລົ່າຫຼາຍ. ຂາກະດຸ້ງ ຢາກໄດ້ຂາກະດຸ້ງ ເຫັນໝູ່ໄປຕຶກກໍຢາກຕຶກ ກະດຸ້ງເຮົາມັນຫຼາຍປີລະ. ເມື່ອຍແຂນນະ ພ້າໃຫຍ່ໂພດ ຢູ່ໃນນີ້ຂີ້ແຮ່ນີ້
ເຖົ້າລະ.
ເດ້ ຕົວມັນແລ້ວລະກະ
ນັ້ນແລ້ວລະເນາະ.
ອັນນີ້ຍັງ
ຈັກອັນ
ສີ່ຂາ ຫັກເອົາໄວ້ເພື່ອບັດມັນຫັກເດ້.
ເອີ
ເວລາມັນຫັກເຮົາກະເອົາມີໂຕ
ສຳຮອງ
ໄວ້ ອັນນັ້ນໄດ໋ ບໍ່ຫາສຳຮອງໄວ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຫັກແລ້ວມັນບໍ່ມີເດ້.
ນີ້ນະທຸກຄົນ ຈະເປັນດິ້ວໆແນວນີ້ລະ.
ເຈັດຊອກກະດຸ້ງນະ
ແລ້ວກໍເອົາໄປເຜົາໄຟນະ
ໄປຫຼົ່ນໄຟ
ຫຼົ່ນໄປເຜົາ ໃຫ້ມອດບໍ່ເຈາະ ແລ້ວໃຫ້ມັນຫຍາບຂຶ້ນລະວະ.
ມັນໜຽວ
ມັນໜຽວ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫັກງ່າຍ ແຕ່ວ່າສຸດທ້າຍມັນກໍຫັກ ຖ້າໄດ້ປາໃຫຍ່.
ເອີ ຄັນມັນຂາກະດຸ້ງເປັນແມງເປັນອັນນັ້ນມັນກໍຫັກແຫຼະ.
ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວກະເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ໄປ.
ຖ້າວ່າເຮັດອັນນີ້ຊິ ຄືຊິຮັ່ງຊິມີເດ້ ຕື່ນມາເຮັດໂລດນະ.
ກໍພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ພໍໄດ້ຊື້ຫັ້ນລະ.
ນັ້ນລະເບີວ່າ.
ทุกคน เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นเหลาก่อนเนาะ นี่ แล้วก็เฮ็ดเป็นโขในนี่ล่ะ เดี๋ยวน้องโดล้าจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดขอก่อน
เอาไปนี่พี่ชัง
การถ้าทรมานบ่มีทาง
บ่ ไปเลย ไปปิ้งนะ ไปนี่เพียงคือใหญ่ยาวแท้
โอ้
ซี้นแล้ว
นี่ซี้นนี่ปลาแล้ว
มันสิบ่ขาดเคิ่งแล้วบ่ปลานะเนาะ
บ่แล้ว ซี้นควาย
ปลากับปลาในปลาเคิ่งแล้ว
โอ้
ไอ้สิไปเอาปลาน้อยๆ นี่ไปปิ้งนี่
เออ
หมูกับปลาพุ้นแหละ
ควายหมูนะจ้ะ
ถ้าไปปิ้งใหญ่ขนาดนั้นหนีบได้เทื่อก็ได้มาหมู่มัน
หมูนะ
เออ
เฮ็ดนะ
เออ บ่ฮู้ไปไสเอ่ย
ใหญ่เราได้
หัวแดง มันหนีบ
บ่ หนีบแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ
เพิ่งได้
โอ้ อันนี้ก็ไปปิ้ง จักไปปิ้งเพียงอันนี้
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ขาย
ทางพุ้นบ่ให้ท่าน
บ่อึดแต่แนวปิ้งคันมีแล้ว
ทั้งปิ้งทั้งปิ้ง